พี่ชายพีเคตอบกลับหมูพิมพ์ผกา งงข่าวเมาส์ ย้ำไม่มีปัญหากับอดีตน้องสะใภ้กะละแม กลายเป็นดราม่าเบาๆสำหรับเรื่องราวแชทของหนุ่มชลทิศ พี่ชายของดีเจพีเคปิยวัฒน์ พาดพิงถึงอดีตน้องสะใภ้โยเกิร์ตณัฐชา ในทำนองที่ว่ายกเครื่องสูบออกไปจากบ้านพีเคแล้วหรอ ทำให้คนตีความไปต่างๆนานาค่ะ ก่อนที่ดีเจเพชรจ้าจะออกมาชี้แจงว่าพี่ชายของพีเคไม่ได้เป็นคนพิมพ์ แต่คู่สนทนาเป็นคนพิมพ์ พร้อมกับย้ำว่าพี่ชายนั้นไม่ได้มีปัญหากับโยเกิร์ตล่าสุดค่ะหนุ่มชลทิศพี่ชายของ พีเค ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวผ่านการคอมเมนต์ตอบกลับหมูพิมพ์ผกาที่ได้เข้ามาเขียนข้อความให้กำลังใจในโพสต์ที่ตัวเองเคยโพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าเป็นฉันไม่ง่ายแต่ก็ภูมิใจ ต้องต่อสู้กับโรคเคมีในสมองทุกวัน ลุกขึ้นมาสู้กับยาที่ทำให้น้ำหนักขึ้น แต่ไม่ยอมแพ้ ธรรมะทำให้ฉันมีสติ เป็นที่พึ่งของแม่และน้องๆ ใจฉันแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง อ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอ บางทีแค่เหนื่อยๆ ก็แค่อยากมีใครแค่มากอดแล้วบอกสู้ๆนะ ไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้ซึ่งทางแม่หมูพิมพ์ผกาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวมีไว้ปกป้องและโอบกอด จากนั้นค่ะหนุ่มชลทิศก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า รักพี่หมู ชีวิตจริงน้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรกับน้องสะใภ้ ไม่ได้ไปเขียนว่าเขาสูบอะไรงง งงข่าวไปใหญ่ไปโต กับกะละแมก็ไม่ได้มีอะไร เขาฝากอาตุ๋ยมาบอกว่ารักและเคารพพี่หนุ่มเหมือนเดิม คิดถึงพี่รักษาสุขภาพให้ดีๆ